ิค,ความเพียรวรดพิตารางครั้งที่44วันที่ยีแบบนี้เป็นครั้งที่44วันที่23าพระเจ้านาเจ้าชนิกร เปียงวัจจารถริาพทธมงคาพุชาธรรมพูชารังเทพุชารและเป็นรชญาพุชารแด่องพระวพติเอรเจ้าองค์หลวงปู่สม็นหลวงปู่กุณเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของอุชาริามณีประเทศเทวดาเจ้าทั้งยโปรดจงมาอนวัานาในการสวดสอธัติญาของพเจ้าอาจาอย์นี้ขอครูาอาจารย์ สมุญญาและจิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรค่ะสวด่อให้ใหญ่ต่อไปสวดจนเดดางมันตาจากวัลสวดชาอตะตุกเทปตาละประมาณมุ่นนิรันรและสวดสุนันโตละกามะกะทังละกรมเกะกามีจารเปกิเดโรเกักเกิดติเกะมานีติเปลค่ะแล้วเจ นรรมตนะก็รอรมะตางธรรมตวนะกจรระวัางธรระนะก็รวัตาปิสวนะโมสิอาิตินโมตัสสะาตวตสมสมุทสะนโมตสตัวตัวสมสมุัสะโมตัสสตัสมสัสสะตยะตาอติเมนายังพุทโธเมสนาวังเอเนะเจนะ แว่ามันน้อยเกน้าเขาหุดเขาจะรู้บาแบนี้เะไรแต่ว่าบรงทีมีแต่ตัวรัมโัสที่พูต่เมืองอินดีนะตอนนี้เชน่าเขาสุดตะกุดตะว่า